มองเงินทำไมล่ะ
มองหน้านักร้องสิมองเงินทำไม
จะแบ่งครึ่งนึง นะฮะ ชลบุรีครับชลบุรีครับคุณครับ
ทีมชนนะคะ พวงที่สองนะคะ
อ่ะน้องแดงมาเร็วเร็วเร็ว
น้องแดง
โอ้โห
แม่แดงนะคะแม่แดงนะคะ
โถ่น้องแดงของพี่
โอ้ยน้องแดงของพี่
อืม เดินหน้าข้อมือเลทที่ข้อมือเกิน
เอาแม่แดงเอาแม่แดงอาทีมชลบุรีนะคะ
เออแม่อย่าเครียดอย่าเครียดบังกันนิดหน่อยไม่เป็นไร
น้องนุกแม่แดงนะคะผอนะคะอาทีมชน
อย่าเครียด โอเคขอบคุณครับน้องแดงเราพูดทุกวันเลยนะ ขอเพลงอะไรน้องแดงขอเพลงอะไร อ้าว ขอแล้วไม่ขอ
ทีมชนทีมชนนะคะที่ฝากหนูมาขอลายเซ็นน้องนะคะหนูขอให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คืนรูปให้นะคะ
จูบไม่หวานด้วยเดี๋ยวจัดให้ฮะเดี๋ยวมาถอขออีกทีนะ เดี๋ยวมาขออีกทีอย่าลืม ฮะ ขอทีเดียวจูบพี่หวาน
ถ้าอยู่ในไลฟ์นะคะแต่ว่า
ไปหน่อย
หนูวิ่งไปเอามาเมื่อกี้
คน
หนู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 ทำปากกาหายนะคะสารภาพผิด
ดีน้องน้องคอยไม่ได้ จางร่างกลายเหมือนคนใจดำเอาปากกาไปไหนถ่ายรูปแล้ว
ปากกาน่าจะร่วงอยู่ในรถตู้น้องนะคะหนูก็เลยไม่ได้เอามานะคะ โบบอกหาย
นะโอ้ดวงใจ
สีน้ำเงิน
รักเจ้าใจเพชร
อยู่ในกระเป๋า แม่สุนะคะหนึ่งพันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลอง มาเสียเจ้าภาษา
เมื่อกี้ก็ให้นะ ให้อีกรอบนึงน่ารักที่สุดเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะท่านมนต์คนดีน้องแดงอะ น้องแดงอะทานท่านมนต์คนดี
ไฟมันส่องนะคะทุกคนถ้ามันไม่ชัดยังไงก็คือไฟดวงข้างหลังไรอันนะ
เธอมีมนต์ใดถึง ใจ ของพี่ ยืนงงทำเข้าเป้าเลยนะ เข้าเป้าเลยเหรอ
แดงของพี่
ไม่เลี่ยงเลยสิเป้าเป็นจุกเลยเข้าเป้าอ่ะ ต้องเบิ้ลด้วยนะ เธออ่าแล้ว ท่านมาคนดีด้วย เธอมีมนต์ใดถึงใจ ของพี่ แดง เธอเอ๋ยน้องแดงของพี่
แม่สุขอบคุณค่ะ
พี่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกความจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เจออะไรเด็ดๆอ่า
อะไรนะ เอาที่ระวังด้วย
รางวัลไลอันนะคะ
ฉันรักเธอเหลือจะหา
เดี๋ยวไลอันเดี๋ยวไลอันจะต้องกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะพรุ่งนี้นะ
ที่จึงไม่ถามถึงใคร
กินอะไรนะ
ถึงจะมี
ไฟเลี้ยง
เธออยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน
พรุ่งนี้เช้าก็ต้องผัดกินเนี่ย
ไม่สุขี อ่า
ใช่ไข่หนูสองแพ็คอ่ะไปรับรางวัลลูก
หัวหน้ารับกับข้าวไปทำที่บ้านด้วยครับหัวหน้า
เฮ้ย ทำไม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะ
ปังมากนะคะได้ผักบุ้งแม่สองร้อยค่ะ
ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันนี่มา ขึ้นมาเร็วขึ้นมานี่ก่อน
ขอบคุณแม่ติ๋วนะคะ
ขึ้นมา ปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาเลย
ปังไม่ไหว
คุณแม่บอกว่าอยากกินผัดผักบุ้ง
อ่าในรถมาตรงกลางมาตรงกลางนี่มานี่ นี่ นี่ถือของแบบมอบมอบมอบแบบมอบรางวัลถือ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 ถังเออเออเออเอามองกล้องมองกล้องกล้องไหนดีอ่ะกล้องนี้ก็ได้กล้องนู้นนู้นอ่ะ
รับมอบรับมอบ เออ ต้องรับมอบด้วยนะ
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
กล้องมาปางนะ
ไปเก็บหลังวัดมาเปล่าก็ไม่รู้
ปางมันอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
อ่ะฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่ เออ อ่า
ผักบุ้งนะจ๊ะพรุ่งนี้ได้แล้วแหละผักบุ้งไฟแดง
ขอบคุณครับโอ้โห ดีเลยดีเลยคนเขาชอบเยอะ อ่ะแม่ ไปผัดให้จัง อ่ะมาที่ต่อไปจัดมาเลยจ้ะมา